เออสาธุสาธุสาธุ เออ เอฟ ซี ทั้งหลายวันนี้จะเล่า วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือเป็นวัน วิสาขบูชานะครับ เอ่อวัน วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เป็นวันที่กำเนิดของพระบรมศาสดาเอกของโลกที่ ได้ตรัสรู้ในวันนี้ แล้วก็ได้ปรินิพพานในวันนี้ และก็ได้ ได้ ได้ ได้ทำให้เราได้มี พระบรมศาสดาเอกของโลกมาสั่งสอนพวกเรา นะครับมาสั่งสอนพวกเรา วันนั้นวันนี้ผมจึง ได้ จัดดอกไม้ มาถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่โต๊ะที่หิ้งบูชานะครับที่หิ้งบูชา อันนี้เป็นดอกพุธ กับดอกดาวเรืองนะครับดอกดาวเรืองที่พาน ที่พานธูปเทียนเนี่ยนะครับที่พานเทียนเนี่ย นะครับ อ่าแล้วก็เป็นดอกอ่าเขี้ยวกระแตซึ่งอันนี้ มีญาติธรรม นำต้นมาฝากจากอโศกรามนะครับนำต้นมาฝาก เราก็ปลูกไว้ก็เจริญเติบโตดีเพราะถึงตอนนี้มันมันบานเต็มต้นเลยนะครับมันบานเต็มต้นเลย นะครับเราก็ชื่นอกชื่นใจได้เก็บมาบูชา บูชาพระนะครับโดยเฉพาะวัน วันวิสาขบูชานะครับเราก็ได้ นำมาบูชานะครับ เมื่อวานก็ได้โชว์ โต๊ะ หิ้งบูชานี้ไปแล้ววันนี้ก็จะโชว์อีกครั้งหนึ่งแต่ในโอกาสที่ต่างกันนะครับวันนี้เป็นวัน สำคัญทางพุทธศาสนา ผมได้ใส่บาตรมาก็นึกถึง พี่น้อง ชาวพุทธด้วยกัน ว่าท่านยังจะลืมอยู่ไหมเนาะยังจะไป ทำบุญตักบาตรกันอยู่ไหมเนาะแต่ผมเชื่อว่าทุกท่านคง คงไม่ลืมหรอกนะครับคงไม่ลืมหรอก ถ้าถ้าจะลืมตอนนี้ก็ไม่เป็นไรตอนเย็นยังมีนะครับถ้าฝนไม่ตก ก็เชิญตามวัดต่างๆข้างบ้านท่าน ก็คงทุกวัดเนี่ยก็คงจะจัด พิธี เวียนเทียเวียนเทียนกันอยู่นะครับเป็นวิธีเวียนเทียนกันอยู่เมื่อสมัยผม เป็นหนุ่มๆเนี่ยจะไม่ จะไม่ขาดในในพิธีนี้นะครับจะมีความสุขมากที่ได้ไปวัดไปเดิน วนรอบโบสถ์สามรอบนะครับ แล้วท่อง อิติปิโสไปเรื่อยๆนะอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาเนี่ยท่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนครบ สามรอบนะครับจนครบสามรอบเอาดอกไม้ธูปเทียนไปบูชาพระนะครับก็วันนี้ก็ก็ มาเตือนพวกท่านนะครับในฐานะเราเป็นชาวพุทธนะครับเป็นพุทธมามกะ ที่ที่ นับถือพุทธด้วยกันนะครับผมก็ จะบอกท่านว่า ยังไงเราเป็นชาวพุทธก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมวันสำคัญวันนี้นะครับวัน วันสิบห้าค่ำเดือนหก นะครับวันสิบห้าค่ำเดือนหก ก็จงร่วม ทำบุญ ด้วยการโมทนาไปเวียนเทียนสวดมนต์ถ้าอยู่บ้านถ้าไม่ทำอะไร ไม่ไปไหนอย่างผมนี่ไม่ไปเรียเวียนเทียนอยู่แล้วถามว่าทำไมไม่ไปเวียนเทียนเพราะว่า คนคนคนผู้เฒ่าเนี่ย พออายุเยอะๆเนี่ยภูมิต้านทานต่างๆจะลดลง ถ้าไปเวียนเทียนกับเขา อาจจะ อาจจะถึงขั้นวิกฤตคืออาจจะติด โรค สมัยใหม่ก็ได้นะครับอาจจะติดโรคสมัยใหม่ก็ได้คือโรค โรคโควิดนะครับโรคโควิดก็ก็ฝากท่านไว้ ว่า อย่าลืมไปทำบุญกันนะครับ ผมก็ โมทนาถึงพระอาจารย์ผมนะครับหลวงปู่วิริยังสิรินทโลนะครับ ท่านมรณภาพไปแล้วตอนนี้ทุกวันนี้ก็ยังสวดให้ท่านอยู่นะครับยังสวดให้ท่านอยู่ที่วัดธรรมมงคลและออกทาง สื่ออยู่นะครับก็ขอให้ทุกท่าน ลูกศิษย์ท่าน ท่าน ท่านสมเด็จ สมเด็จอะไรผมจำไม่ ท่านสมเด็จวิริยังเนี่ยนะครับก็ก็ ก็ ท่านก็ไปที่วัด ถ้าอยู่กรุงเทพก็ไปที่วัดธรรมมงคล หรือไปที่วัด ต่างๆก็ได้นะครับ แต่ที่วัดธรรมมงคลเนี่ยผมคาดว่า คาดว่าคนจะแน่นนะครับคาดว่าคนจะแน่น นะครับ เดี๋ยวไปดู ข้างนอกก่อนนะครับไปดูข้างนอก เออตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นที่ จุดประสงค์ก็คือจะจัดเป็นห้อง จะจัดเป็นห้องโถงใหญ่แต่ก็ยังไม่ได้ทำนะครับก็ยังไม่ได้ทำ นะครับมี รูปพระบาทอ่ามีพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับรัชกาลที่สิบ อ่าติดไว้ตรงนี้จะเป็นห้อง อ่าที่ เราอยู่กันแบบ รับแขกนะครับ อ่า อันนี้ เป็นรูปของ เป็นพระบรมรูปอ่าเป็นพระอ่าพระรูปของ หลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า นะครับเป็นหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า อ่าผมก็ได้ มีวาสนาที่ได้ นำมา ติดไว้ที่ผนัง ถ้าเป็นห้องรับแขกเมื่อไหร่ก็จะสง่างามพอสมควรนะครับ อ่า ก็วันนี้ก็อย่างนี้แหละครับ เอ่อก็ก็ ขอลงคลิปนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยนะ อย่าเพิ่งปล่อยนะ ขอเวลาอีกห้าอีกสิบนาทีค่อยปล่อย หรือยังไม่ปล่อยหรอก กลัว จะปล่อยเลยเปล่า ขออ้าวไปแล้วเอานมมาให้มันกินเหรอไอ้เก๋าฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยเดี๋ยวขอ อ่าฮะ มันไม่กินไอ้ไอ้เก๋านี่ชักชักยิงใหญ่อ้าวขอลงคลิปแค่นี้นะครับอ่าฝากฝาก อ่าช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับอ่าอ่าก็ สวัสดีครับสวัสดีครับช่วยกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องค้ำคูณฟาร์มให้ค้ำคูณ อ่า หนึ่งเก้าสี่นะครับแล้ว Thawin แล้วก็ช่องชวลาแม่กระต้อย ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ คลิปนี้